สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับผม มื้อนี้เกิดมาพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับผม Mr.Thanawin ครับผม มื้อนี้สิมีเมนู มานำเสนอพี่น้อง เมนูหยังติ เบิ่งครับผม นี่พี่น้องนี่เห็นบ่ ผมสิต้มยำขาหมูครับผมเป็นขาอกไงขาหนึ่งครับผม แล้วก็เป็นอันนี้เขาเรียกหยังคากิบ่คาจักบ่พี่น้องนี่ รวมกันพี่น้อง ต้มยำใส่พริกเผานะครับผม สดน้ำฮ้อนๆสดน้ำโกโก้พี่น้อง เครื่องปรุงง่ายๆพี่น้องแบบบ้านๆเนาะพี่น้อง เครื่องปรุงอยู่ต่างแดนมีหยังเฮาก็ใส่นั่นพี่น้องบ้านๆพริกพี่น้องนี่ ใบมะกรูด ผมใส่เป็นใบมะกรูดแห้งแทนเพราะว่าใบมะกรูดสด บ่มีครับผม เฮียบ้านมันกลับบ้านเพราะว่าเฮ็ดใบมะกรูดแห้งมาเก็บไว้กินอยู่ต่างแดนครับผม นี่ครับผมพริกใบมะกรูดมะขามเปียกพี่น้อง ตะไคร้ หอมแดงทุบกระเทียมทุบ ข่าอันนี้ใส่ข่าปลาข่าเหลืองของฝากจากเมืองไทย <laughs> ข่า แค่นี้ครับผมกับตะไคร้ เครื่องปรุงก็มีแค่ ง่ายๆพี่น้อง เกลือพริกเผาน้ำปลา ตามนี้แหละครับผมตามว่าเปรี้ยวเดี๋ยวเขาผ่ามะนาวเอาทีหลังใส่ชูรส ปรับรสชาติมันนิดหน่อยครับผมมีแค่นี้ติดตามด้วยครับผมเดี๋ยวผมซอยขาหมูก่อนครับผม ก่อนอื่นซอย ตัวนี้บ่ซอย ผมซอยตัวนี้ครับผม เราเอาแต่เนื้อมันพี่น้อง มาเฮ็ดขาหมูกับ เวลาบ่พอวันหยุดจังเฮ็ดได้พี่น้องบ่ได้เฮ็ดงานต่ออีกก็เลยต้มยำเอาพี่น้อง ต้มข่ากระแซ่บเด้อนี่ข่าจักหมูกับขาหมูนี่ต้มข่า ผมเคยกินอยู่ดาวคะนองโอ้ ปลาหนึ่งมันเฮ็ดขาย ติดใจทั้งเช้ากินกับข้าวเจ้าข้าวมะลิบ้านฮ้อนฮ้อน แซ่บ ต้องเปื่อยหลายเอาแค่ยำขาดพี่น้อง เอาแค่ยำขาดครับผม หมกแซ่บมันนี่ เนื้อขาหมูนี่ แต่ต้มยำนี่บ่ต้องเปื่อยหลายมันยำกึบๆดี เสียใจมันเด้อครับผู้ใดบ่กินขาหมู <laughs> ของแซ่บ ใครไม่กินขาหมูก็เสียใจด้วย ตอนนี้ไงเลยต้มยำ ตอนเดียวนี่ครับผมพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้วัดถิ่นครับผมเอา ไว้เห็ดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวครับผม นี่ก็สิหั่นประมาณนี้ครับผมนี่ วิธีการต้ม ผมสิต้มบ่ทันใส่เครื่องปรุงนี่ต้มถิ่มจากน้ำหนึ่งครับผมเพราะว่าหมูนี่มาจากเมืองจีน หมูอัดแข็งมาไม่เป็นหมูสดแต่เขาใส่น้ำยาอย่างมาเนี่ยผมไม่รู้จัก ต้มพอเขาสิเป็นฟองออกมาเนี่ย เอาไปเทถิ่มก่อนพี่น้องเทถิ่มแล้วก็มาต้มใหม่แล้วจังใส่เครื่องปรุง นะครับโอเคผมติดตามครับผม นี่ครับต้มแล้ว ฟองนี่พวกฟองเนี่ยเขาสิออกมา แบบนี้เดี๋ยวผมจะนำไปเทถิ่มก่อนนะครับผม เทถิ่มแล้วล้างน้ำแล้วก็มาต้มใหม่ครับผมเพราะว่าฟองพวกนี้ อาจจะเป็นสารฟอร์มาลินนะครับจะเป็น มาจากพวกน้ำเสียเลือดหมูเพราะว่าเป็นหมูสดนะครับเดี๋ยวนำไปเทถิ่มแล้วก็ล้างให้สะอาดก่อนแล้วมาต้มใหม่นะครับผม ต้มถิ่มก่อน เป็นน้ำยา เป็นน้ำยาฟอร์มาลินนะครับฟอง น้ำยา ลกนะ เป็นหมูสด ฮะ พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปครับผม ใส่เกลือลงไปน้ำเด้อพี่น้อง พริกทุบ ใส่เวลาต้มประมาณ20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงครับผมก็ต้องให้เปื่อยหลายกึบๆนะครับ มะเขือเทศ ชูรสน้ำปลา ตามด้วยพริกเผา1 ช้อนโต๊ะ ใส่พริกเผาลงไปสี เริ่มออกมาแล้วพี่น้อง ตั้งกล้องไปเลยครับผมมันก็มีพื้นที่ตั้ง นี่ ซิมเบิงซิมเบิงพี่น้องโอ้ยคุณนะ ซิมเบิงครับผม ว้าวเข้มข้นสุดยอดพอดีแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมใส่ต้นหอมผักชี ผมบ่มีผักชีผมมีแค่ต้นหอมครับใบขึ้นช่ายใส่แทนกันได้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายปิดแก๊สครับผม นี่ เรียบร้อยแล้วครับผม เสร็จแล้วครับผม โอเคครับผมกินข้าวพร้อมกันครับผมแซ่บๆกันครับผม ต้มยำขาหมู พอกันที่ห้องนะครับ ครับผมปุ๊บปุ้ยพี่น้องนี่ ต้มยำขาหมู นี่เห็นว่าพี่น้อง สุดยอด เขากำลังหุงอยู่เฮียบันกำลังหุงอยู่ครับผม แต่ว่าต้มยำสุกแล้วพี่น้องนี่ครับผม เห็นบ่นี่ นี่พี่น้อง นี่ สดน้ำเบิ่งครับผมรับรอง รสชาติจัดจ้านสุดยอด กินข้าวพร้อมกันครับผมแซ่บๆกันครับผม
เมื่อว่าล็อกสองนี่ไผวันว่าโมเมนต์บ่ ล็อกเดียวกันบ่
รสเดียว
ดอกสองแค่วันที่โอโต้มันออกมาซื้อๆที่วันที่14
เรื่องออกอากาศบ่ได้
นี่เนื้อมันข่อยซอยดอกเฮีย เนื้อขาหมูนี่ อันนี้ใส่เสริมซื้อดอก
ต้มสั่ง ผมเกลือ
เนื้อมันเขากินทำไมล่ะกรุบกรุบ
ต้มสั่ง เกลือ ยำ
พวกนี้รอบเนี่ยนุ่มเนาะ แต่ว่าถ้าแล้วเอาแต่เนื้อมันเนี่ยกินทำไมหรอ
เราลงอากาศ ก็ตาเราแล้ว
บ่แม่นไอ้ ให้กินนี่เลยเฮียนี่เนื้อมันนี่ นี่
นุ่มเนาะ
นี่กินเนื้อมันอย่าให้มันนุ่มหลาย ขามันนี่พวกที่เขาต้มลงนี่
พยายามพุดๆเนี่ยก็ได้
แต่ว่านี่เขาไอ้ เน้นต้มนี่เนื้อมันซื่อ เนื้อขาหมู
นี่ก็แซ่บ
ต้มยำเนี่ย
ยำ
ต้มยำ ต้มยำรวมไอ้กึ่งต้มแซ่บ น่ะเนื้อมันนั่นน่ะ อย่าไปต้มเปื่อยหลายแต่ต้มเปื่อยบ่แซ่บถ้าต้มเปื่อยต้องไอ้ โปรมาเฮีย เนื้องอกเขาจะกินเนื้อขาไล่มันอันนี้ซ้ำเนื้อขาไล่มัน ยำอะไรเพื่อน แซ่บปะเนี่ยเว้ย ใบมะกรูดแห้งมันห่อสมุนไพรเนี่ย คือสมุนไพร
ตากไว้มันจะได้กินโดนเนาะ ลุงบอกว่าเอาให้เนาะตากไว้ก็ได้กินโดน เราตัดมา บอกว่าจะเฝ้าไปเอามันว่านอนมือ มันตัดมาตากไว้
ขาหมู ติดมันพร้อมติดเนื้อพร้อม ยำแบบกรึบๆอย่าไปเห็นกรอบหลายอย่ามันเปื่อยหลายมันบ่แซ่บ เฮ็ดโลแม่นอยู่ อันนี้ใส่เสริมซื้อหรอเฮีย ใส่เสริม กึบเดียว นี่เปื่อย
พอเป็นกึ่ง
แซ่บ ส่วนเนื้อมันเนี่ย สุดยอด สุดยอด อันนี้ต้มไฟหุ้มแทรกขิงคือ
ปวดไว้
ดีท็อกร่างกาย
นี่กินเป็นสมุนไพร
แต่สมุนไพรเขากินสมุนไพร หอมเนาะเนี่ย
โอ้โหหอม
คือเขากินยา หากไหมเนาะ
ใส่ขิงได้ยังไง ไม่ได้กินแซ่บเขากินแบบสมุนไพรนะ
สีสันบ่ฉูดฉาดว่าได้กินเสียบกินเอาสมุนไพรกินเอาดีท็อกร่างกายพี่น้อง
มันเป็นยาด้วย
เนื้อเขา เนื้อขาหมูเหลือแล้ว ก็จมน้ำจิ้มน้ำหนึ่งเดือน มาสั่น ไหว มีแต่เราเจ็บเนาะ นี่ ต้มยำขาหมูสุดยอด
ของแซ่บๆที่ทอดเมีย เอาลูกบ่
จะหอดลูกหอดแม่เนาะ
พระเจ้า
ว้าเผ็ด สุดยอดแซ่บ โอเคผมพอคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจให้คนต่างแดนนั่นเด้อครับผม คลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้องสวัสดีครับ